วาเลนไทน์นี้ฮิจะมีนัดไปเดทแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ฮิจะมาบอกหมดแบบไม่มีกักเลยนะคะ ว่าเตรียมตัวก่อนไปเดทยังไงให้ปังพร้อมแชร์ trick ที่ช่วยให้เขาเนี่ยประทับใจเราตั้งแต่เดทแรกกันเลย Hi ฮิดาโกะนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนว่าวาเลนไทน์ปีนี้ฮิจะมีไปเดท ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยตอนนี้คำถามผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลยว่าเอายังไงต่อดี ฉันจะทำอะไรต่อมาร์กหน้าสปาทำเล็บ F ชุดใหม่เลยไหมหรือยังไง อ่ะหลังจากที่ตั้งสติได้แล้วนะคะฮิก็อยากจะมาแชร์ trick การเตรียมตัวไปเดทในแบบฉบับของฮิเอง โดยฮิสรุปมาให้แล้วค่ะว่าสาวๆอย่างเราเนี่ยต้องทำอะไรเตรียมตัวยังไง เพื่อให้เดทแรกเนี่ยมันเกิดความประทับใจมากที่สุดแบ่งออกเป็น 5 เรื่องหลักๆ ตามนี้ค่ะ เรื่องแรก ความสะอาดค่ะ เราจะต้องดูแลความสะอาดของร่างกายเนี่ยทุกส่วนนะคะ รวมไปถึงสุขอนามัยต่างๆ ด้วยสำหรับโอกาสพิเศษแบบนี้นะคะฮิจะใช้เวลาสำหรับการอาบน้ำสระผมมากกว่าปกติหน่อยค่ะ จะเรียกว่าเป็นอาบน้ำใหญ่เลยก็ได้ เพื่อให้มั่นใจว่าฉันทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ผมหนังศีรษะผิวหน้าผิวตัวซอกเล็บมือยันซอกเล็บเท้า เดี๋ยวฮิจะขอแปะ checklist นะคะ การอาบน้ำใหญ่ของฮิไว้ตรงนี้ เรามาเริ่มกันที่ผมเลยค่ะสำหรับการสระผมนะคะฮิจะสระผมทั้งหมด 3 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ ก็เพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกจากเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ รอบที่ 2 นะคะ ก็คือ make sure ว่าเราทำความสะอาดผมและหนังศีรษะสะอาดแล้วจริง ๆ และรอบที่ 3 เพื่อเป็นการทิ้งกลิ่นแชมพูให้ผมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมค่ะ หลังจากที่สระผมเสร็จแล้วนะคะฮิก็จะหมักผมด้วยทรีทเมนต์แทนครีมนวดค่ะ เพราะว่าทรีทเมนต์เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผมของเราเนี่ยให้นุ่มแล้วก็ดูดีได้เร็วขึ้น อย่างที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ฮิชอบมากๆเลย นั่นก็คือ Carebeau Set Keratin ค่ะ ซึ่งตัวเคราตินของเขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยทำให้เส้นผมของเราแข็งแรง ฟื้นฟูผมที่แห้งเสียจากการทำเคมี พอสระผมเสร็จนะคะ เช็ดผมให้พอหมาดๆแล้วเนี่ยฮิจะใส่เป็นตัว Leave On Spray ของ Carebeau Keratin เหมือนเดิม สามารถฉีดไปได้เลยนะตัวนี้
เสร็จแล้วนะคะ ฮีจะปิดท้ายด้วยตัวเซรั่มค่ะ
ก็จะยังเป็นของ Carebeau Keratin เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลย อุ้ย แล้วเราก็สามารถใส่ผมไปได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะฮิจะไม่ปล่อยให้ผมแห้งเองเด็ดขาด จะต้องไดร์ให้แห้งแล้วก็มั่นใจว่าผมแห้งหนังศีรษะแห้ง เพื่อที่จะให้มันไม่เกิดกลิ่นอับบนหนังศีรษะเราค่ะ มาต่อกันที่ part อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเนี่ยฮิจะอาบทั้งหมด 2 รอบค่ะ เพื่อผิวที่ดูผู้ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมฟุ้งติดตัว ขั้นแรกนะคะฮิจะอาบน้ำค่ะด้วยครีมอาบน้ำซึ่งจะเป็นของ Carebeau Growth Milk Shower Cream เน้นไปที่การทำความสะอาดตามปกติเลยค่ะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะฮิก็จะตามต่อด้วยสครับผิวค่ะ ด้วยเกลือสปานะคะฮิใช้เป็นของ Carebeau Spa Lightening Salt Scrub ค่ะ เป็นสูตรนมแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนใสมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หลังจากสครับเสร็จนะคะฮิก็จะอาบน้ำอีกรอบค่ะ ด้วยครีมอาบน้ำตัวเดิม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยที่เราอาบซ้ำเนี่ยเพื่อให้กลิ่นหอมของครีมอาบน้ำมันติดผิวของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ อย่าเพิ่งเช็ดตัวให้แห้งค่ะ ในขณะที่ตัวหมาดๆนั่นแหละที่จะลงเป็น Carebeau Vitamin E 10X Body Cream ค่ะ ซึ่งเนื้อครีมของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีขาวๆ แล้วก็มีเนื้อที่แบบเข้มข้น ผิวของเราเนี่ยเพิ่งผ่านการผลัดเซลล์ผิวการสครับมา เราต้องแบบให้ความชุ่มชื้นบำรุงในระดับโครงสร้างของผิวนะคะ เนื้อเนี่ยพอสัมผัสมันเนี่ยอาจจะดูรู้สึกเฮ้ยเหมือนจะหนัก แต่พอทาเนี่ยมันก็จะบางเบาซึมเข้ากับผิว แล้วก็ทิ้งกลิ่นหอมอ่อนๆไว้ด้วย มาต่อกันที่จุดที่ผู้ชายชอบมอง แต่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามนั่นก็คือเล็บค่ะสำหรับใครที่ชอบทำเล็บแบบฮินะคะ แนะนำให้เลือกเป็นสีสุภาพ อาจจะเป็นเฟ้นปลายขาวนะคะ แบบฮิแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ แต่ขอไม่ให้มันดูแบบจัดจ้านดูแรงจนเกินไปในเดทแรกนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ทำเล็บเนี่ยขอแค่ตัดเล็บแล้วก็ตะไบทรงให้มันดูดี ที่สำคัญอย่าลืมรักษาความสะอาดของซอกเล็บมือซอกเล็บเท้าด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ดำเชียวขัดซะเผื่อจะได้จับไม้จับมือโอ้โหดำขึ้นมาเขาก็คือไม่จับแล้วนะ ยังไง เรื่องที่ 2 กลิ่นหอมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นผมกลิ่นตัวกลิ่นปาก เป็นสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรพกไปเดทเด็ดขาดค่ะ ต่อให้ทั้งเดทเนี่ยเราทำดีมาแค่ไหนแต่ก็สามารถตกม้าตายเพราะเรื่องนี้ได้เลยนะ ดังนั้นเช็คให้มั่นใจเอาให้ชัวร์ว่าเราเนี่ยกลิ่นตัวหอมฟุ้งทุกอณูแล้วจริงๆ ซึ่งฮีก็เลยอยากจะมาแชร์ 3 ทริคช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ทริคแรกเลยนะคะ ถ้าอยากผมหอมแนะนำให้เลือกน้ำหอมกลิ่นที่เราชอบค่ะ แล้วก็ฉีดลงบนหวี ประมาณนี้แล้วก็หวีลงบนเส้นผมอย่างนี้ได้เลยนะคะ มันจะทำให้กลิ่นน้ำหอมของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวแต่จะอยู่ที่ผมด้วย ทริคที่ 2 ถ้าอยากตัวหอมนะคะ ให้ฉีดน้ำหอมที่จุดชีพจรค่ะ และถ้าอยากให้กลิ่นติดทนนานยิ่งขึ้นไปอีกก็คือให้ทาบาล์มก่อน แล้วค่อยฉีดน้ำหอมเนี่ยทับลงไป ซึ่งช่วงนี้ฮีก็ไม่ได้อินน้ำหอมขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะติดเป็นตัวโลชั่นน้ำหอมค่ะ เพราะว่าฮีชอบที่มันแบบบำรุงแล้วก็ให้ความหอมครบจบในตัวเดียว ตอนนี้ที่ฮีใช้อยู่นะคะ จะเป็นของหอม Perfume and Whitening Body Lotion ค่ะ ซึ่งเขาจะมีมาทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกนะคะจะเป็น Flower Art Love นะคะ อันนี้จะหอมแบบลูกคุณหนูหวานๆ อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นกลิ่น Pretty Sunday ค่ะ เซ็กซี่ขี้เล่นแสนซน แต่สำหรับเดทของฮิในวันนี้นะคะฮิก็จะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ขอเป็นสาวหวานแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถแบบทาได้เลยในทุกจุด มันก็จะซึมเข้าผิวเลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสด้วยและทริคที่ 3 นะคะ ถ้าอยากกลิ่นปากหอมค่ะ ให้แปรงฟันให้สะอาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมแปรงลิ้นด้วย พร้อมกับบ้วนน้ำยาบ้วนปากตาม และเวลาไปเดทเนี่ยให้พกสเปรย์หรือว่าลูกอมที่เป็นมิ้นท์เนี่ยพกไปด้วยเพื่อเพิ่มลมหายใจของเราเนี่ยให้มันสดชื่นหอมนานยิ่งขึ้น มากันที่เรื่องที่ 3 ค่ะ การแต่งตัวเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะกังวลใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย ถ้าเกิดให้ฮีแนะนำนะคะ ก็คือเลือกชุดที่เรามั่นใจค่ะ แล้วก็ขอให้ชุดเนี่ยมันมีความแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้นมากว่าปกตินิดนึงนะคะ จะได้มีแบบ feminine energy แต่ต้องไม่โป๊จนเกินไป ถ้าจะเอาให้ชัวร์แบบสุด ๆ เลยเนี่ย ให้เลือกชุดที่เราเคยใส่แล้วแบบมีคนชม อันนั้นอะคือรอดแบบ 100%แต่ถ้าจะให้ทำการบ้านแบบว่า perfect ขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือควรจะศึกษาสถานที่เดทเราก่อนว่า เฮ้ย เราไปเดทที่ไหน โทนสีมันสีอะไร เดทกลางวันหรือกลางคืน เราจะได้แต่งตัวให้มันแบบถูกกาลเทศะด้วย แต่สำหรับวันนี้ของฮีนะคะ มันจะเป็น dinner date ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าฮีจะเลือกชุดอะไรแบบไหน เราจะไปเจอหนุ่มทั้งทีอะเนาะฮีก็อยากจะ boost ความเป็น feminine energy ความเป็นผู้หญิงให้มากขึ้นนะคะ ก็เลยเลือกเป็นเดรสกระโปรงนะคะ สี baby pink แบบนี้นะ เพราะว่าไปเจอมาว่าสีชมพู baby pink แบบนี้นะคะ เหมาะกับเดทแรกมากที่สุด เพราะว่ามันจะมีทั้งความเป็นผู้หญิง ความน่ารัก มีความหวาน แล้วก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยกล้าเข้าใกล้นะคะ ไม่กลัวไม่เกรงเราจนเกินไป มาต่อกันเรื่องที่ 4 ค่ะ การแต่งหน้าแล้วก็ทำผมที่บอกได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยสามารถแต่งหน้าทำผมได้แบบเต็มที่เลยค่ะในแบบของเรา เรียกได้ว่าจัดเต็มแต่ไม่จัดจ้านจนเกินไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ total look ที่ออกมาค่ะ มันยังดูเป็นธรรมชาติยังเป็นตัวของเราอยู่ ขอแบบยังดูsoft ธรรมชาติในเดทแรกนะ ขอแบบนี้ ซึ่งลุคที่จะไปเดทของฮิในวันนี้นะคะฮิอยากจะขอ up level ให้มันพิเศษมากกว่าแบบลุคปกติอีกนิดนึงค่ะ โดยที่ฮิเนี่ยอยากเติมความแบบชมพูพีชนะคะ ให้กับแก้มนิดหนึ่ง อันนี้นะคะก็คือฮีเนี่ยเติมเพื่อให้มันรู้สึกว่าแบบดูสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ดูแบบเป็นโทนเดียวเข้ากับชุด ก็คือชมพูละเลือดทำให้เราดูแบบเด็กน่ารักก็คือ keyword ก็คือแต่งหน้ายังไงให้เขาเอ็นดูหลังจากแก้มเสร็จแล้วนะคะ ดวงตาเนี่ยก็คือแบบหน้าต่างของหัวใจสบตาแล้วเนี่ยมันต้องแบบมีประกายดังนั้นนะคะฮีจะขอเติมเป็น glitter ที่ตาด้วยสักนิดนึงแล้วก็ฮีก็จะเอามาเติมตรง ใต้ตาตรงนี้ให้มันแบบมีความวิ้งระยิบระยับแบบฮะอะไรนะทำไมตาเป็นประกายแต่ keyword คือไม่เยอะจนเกินไปจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตาแล้วแก้มแล้วสุดท้ายมากันที่ปากค่ะ ให้มันดูสวยสุขภาพดีหวานๆน่ารักจุบุจิบิของฮีก็จะขอแบบเติมสีให้มันอีกนิดหนึ่งสีไหนก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองมั่นใจ ซึ่งฮีจะใช้ทั้งหมด3สี เอาให้งง ถ้าเกิดว่าผู้ชายชมว่าลิปสีอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ตอบไม่ถูกไปเลย และนี่ก็คือ total look ของ makeup ที่ up level ขึ้นจากปกติอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปทำผมให้เข้ากับชุดค่ะ ในส่วนของทรงผมนะคะฮีก็จะขอเลือกเป็นทรงนี้เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกทรงผมที่ตัวเองมั่นใจได้เลยนะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เป็นทรงผมที่เราไม่ต้องมัวพะวงมาแบบจับผมตลอดเวลาคอยทัดหูคอยม้วนผม มันจะเสียมูดเอาได้ ให้โฟกัสคนตรงหน้าคู่เดทของเราเป็นหลักนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายความมั่นใจค่ะ มั่นใจเข้าไว้มีชัยไปกว่าครึ่ง มั่นใจเข้าไว้ว่าเราเนี่ยมีดีในแบบของเรา อย่ามัวไปพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ ให้กล้าพูดกล้าถามกล้าสบตาค่ะ enjoy กับคนตรงหน้าของเราให้มากที่สุด แล้วเสน่ห์ของเราเนี่ยมันจะทำงานเอง เชื่อฮิ แล้วก็ฮิขอแจกทริคการสร้างความประทับใจในเดทแรกไว้ด้วยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เดทแรกควรตรงต่อเวลาห้ามไปสายเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นการแสดงความใส่ใจของเราที่มีต่อเขาค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ไม่เล่นมือถือบ่อยนะคะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็โฟกัสคู่เดทที่อยู่ตรงหน้าของเรา ทริคที่ 3 นะคะ ส่งยิ้มให้เขาบ้างอย่างจริงใจนะคะ ย้ำว่าจริงใจนะคะ อย่าฝืนนะ ไม่งั้นมันจะดูน่ากลัว มันจะดู fake นะ และทริคที่ 4 นะคะ ให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่ม topic บ้างค่ะ ถามเขาก่อนบ้าง จะได้มีเรื่องชวนคุยดูใส่ใจในตัวเขา แล้วก็รู้จักแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกความคิดเห็นเวลาที่เขาถามด้วยนะ ไม่ใช่แบบแล้วแต่ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ มันแบบเราจะกลายเป็นแบบ boring girl ทันที และทริคที่ 5 ทริคสุดท้าย นั่นก็คือเราอย่าปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายจ่ายเงินเลี้ยงเราอย่างเดียว อาจจะช่วยแชร์หรือว่าเลี้ยงอย่างอื่นเป็นการตอบแทนนั่นเอง เพียง 5 ข้อนี้นะคะ ถ้าลองเอาไปทำพี่มั่นใจว่ามันจะช่วยเพิ่มเสน่ห์แล้วก็สร้างความประทับใจในเดทแรกได้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการบอกหมดไม่มีกั๊กของจริง อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Hi Life Walk นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรสนุกๆอีกรอติดตามกันไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเดทก่อนนะคะ